บ้านวันนี้แข่งกันเปล่าใครได้ทับทิมมากกว่ากันชนะ
ได้พี่
เออ
ตอนแล้ว
อุ้ยโอ้วัดอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
น้องต้องไปตกปลานิลหน้าช่องน้ำไหลนะ
<laughs>
ต้องรอตัวนี้นะ
อื้อหือใช่ไหม
โอ้โหมันนินอยู่เลย อู้แต่สายสวยเนาะอ้วน
เออเอาไปแดดเดียว อ้วน
วันนี้หนูเอาปลานิลแล้วนะไม่เอาทับทิมแล้ว
ๆทำไมอ่ะ
ห้ามมากินนะรู้เปล่าทับทิมเนี่ยห้ามมากิน
อ๋อมันเป็นเคสถ้าเราบอกว่าเราจะหาปลาอะไรมันจะไม่มา
ใช่ ใช่
เออโอเครู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อันนี้เราอยู่กันที่
ชมพูพันทิพย์รีสอร์ทค่ะ
วันนี้เราเข้ามาเนี่ยโหลูกค้าเริ่มเยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไร
ปลาทับทิมเริ่มกินแล้ว
ก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับเรามาตกนะได้ไปเท่าไหร่
ห้าตัวค่ะ
ตกแป๊บเดียวเอง
ครั้งนั้นเราแค่ลองลอง
เออ
แต่วันนี้
แล้ว ลูกค้าก็เหมือนจะรู้นะก็วันนี้ก็เลยเต็มเลยเพราะวันนี้เรามาเนี่ยคือวัน
ใช่ค่ะ อาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดช่วงนี้ก็ทับทิมกินปกติแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
นะก็เดี๋ยวเราลองหาปลาทับทิมไปทำอาหารต่อเหมือนเดิม
ได้ค่ะ
สักคนละ
สิบตัว
นึกว่าสิบตันเฮ้ยสิบตัวเลยเหรอบ้าเยอะเยอะไป
<laughs>
คนละเก้าพอ
เอา
อ่ะโอเคไปเข้าหมายกัน
ค่ะ
เอาละครับเข้าหมายเดิมครับแต่เหมือนมีเด็กไม่ยอมไปไหนนะฮะมาตกอยู่ข้างๆด้วยยังไงปันไม่เข้าหมายน้ำไหลเหรอ
มีแต่ปลานิลนะ
มีแต่ปลานิล จะเอาปลาทับทิม
จับ
ทับทิมต้องวัดแบบให้ชัวร์ๆนะไม่ใช่วัด ฝูงแตกหนีหมดนะ เดี๋ยววันนี้ครับไฮเกรดจินามานี
บ้านวันนี้แข่งกันเปล่าใครได้ทับทิมมากกว่ากันชนะ
ได้พี่
เออ
ตอนแล้ว
อุ้ยโอ้วัดอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
น้องต้องไปตกปลานิลหน้าช่องน้ำไหลนะ
ต้องรอตัวนี้นะ
ใช่มาแล้ว
เห็นเหรอ
ใช่ไงเห็นป่ะ
เออ
ส้ม
เห็นเงาเงาครับสวย
ๆโอ้ย
ยัง ของมันก็กิน
อุ้ยลงไปตอบเลยนี่ มันนินแน่เลยเนี่ย
กินไม่เหมือนเพื่อน
เกี่ยวท้องขึ้นมา ตัวเบ็ดเราคม ใช่ไหม
โอ้โหมันนินอยู่เลย อู้แต่สายสวยเนาะอ้วน
เออเอาไปแดดเดียว อ้วน
วันนี้หนูเอาปลานิลแล้วนะไม่เอาทับทิมแล้ว
ทำไมอ่ะ
ห้ามมากินนะรู้เปล่าทับทิมเนี่ยห้ามมากิน
อ๋อมันเป็นเคสถ้าเราบอกว่าเราจะหาปลาอะไรมันจะไม่มา
ใช่ ใช่
อ่าโอเครู้เรื่อง
ตัวนี้ตัวนี้มัน
เดินช้าๆครับตัวนี้ใช่ไม่ใช่โอ้โหนิ่งจัดอะ นิ่งๆเลยโอ้โห
มีโอกาสเลยอะ
อืม ถ้าเป็นพี่นะเมื่อกี้วัดละ สวยอือใช่ไม่ใช่
โอ้โห
ยังไม่ใช่นะ
อุ้ย
ไม่ใช่นะ
อ้วน อ้วนตบเลย
ถือว่าไซส์สวยนะตอนนี้
ใช่ใช่สวยอ้วนสมบูรณ์
โอ้โห เก็บกระป๋องเก็บอะไรละจะไปไหน
ตามหาปลานิล
ย้ายหมาย
โอ้ปลานิลเล็ก
ตกตรงนี้มันกดดันใช่ไหมพี่หมิววัดฟับฟับฟับ
มาเฟีย
เปิดหมายใหม่
น่าจะได้แต่ปลานิลแล้วแหละวันนี้เราอะ เราสมพงษ์กับปลานิลไว้
มาแล้ว
ปลาอะไร
ก็ปลาแรดปลาแรดปลาแรดนั่นนั่น มาแล้วมาแล้วกินแล้วมาแล้ว
หึ กินเหรอ
ใช่พุ่งเข้าหาเหยื่อเลย กินแน่นอนเพราะปลาแรดชอบไฮเกต อ้าวไม่ใช่นี่หว่า อยู่นู้น
เออว่ะใช่
ไม่ได้มากิน
เราลายลึกไงมันอยู่น้ำตื้น สวย
โอ้โห
อือหือ
อุ้ยแต่มันไซส์สวยนะพี่
อืม
จะไปกินใหญ่ที่สุดในช่องดีกว่า
ไม่ใหญ่อะ สวายใหญ่กว่า
เอออย่างนี้กันเนาะ เดี๋ยวโชว์ปลาก่อน
โชว์ปลาน้อง
ให้พี่หน่อยสามมั้ง เนี่ยครับแต้มที่สามครับเป็นปลานิลเหมือนเดิมครับ
ปลาทับทิมอ่ะแต่แต่ปลานิลแย่งเห็นเลย
ปลานิลไวกว่า
ปลานิลคือมันมันกินแล้วมันเอาเลยไงมันไม่ลังเล
เนี่ยเผลอๆเข้าปากไปแล้วเนี่ย
เนี่ย
อืม
นี่ไง
อยากจะเอากล้องส่องลงไปนะ <laughs> เพราะปลานิลมันเยอะขนาดไหนนะ แต่ปลาทับทิมเข้าแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยส้มๆเนี่ย
ใช่
เอฟ ซี ในกล้องเห็นว่าไม่รู้
ต้องเก็บปลานิลก่อนอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ
เยอะจัดปลานิล
แต่มันเข้าเข้าหาเหยื่อแล้วนะมันพุ่งเข้าหาเลยพอลงไปอ่ะ ถ้าสมมติเราได้ทับทิมอ่ะเรากรี๊ดดังๆเลยนะ
ให้ฝั่งนั้นมองเหรอ
ใช่
ไหนบอกจะตกปลานิล
โอ้ นินอีกแหละ นินก็นิน เดี๋ยวลองตั้งลายลึกหน่อย หนีปลานินก่อน
ต้องหนีฝูงปลานิลเออ
จะเอาปลานินนะแต่ก็หนีปลานิน
งงนะ
คนดูบอกมึงนี่ปอบแปบ
ปอบแปบหมายถึงอะไร ภาษาบางเลน
นั่นน่ะมันแย่งกันเห็นปะ
อืม
ปลานินกับทับทิมอ่ะ
เนี่ยลงปุ๊บกินเลยครับ
พอเยื่อลงไปอ่ะ พอ
แต่ว่า ใครจะได้กินก่อน
พอแปบแปลว่าพูดอย่างทำอย่าง สองใจเหรอ โอ้
อุ้ยตึงเปี้ยตึงเปี้ย
ย
อ้าว
อืม โอ้ยอยากขาดได้ไหม
โอเคยังอยู่ ขาด
โอ้
ได้ เราฟังปลานิลละเราไม่สนใจปลาทิมละ
นี่ครับแต้มที่สี่
ยังเป็นปลานิลเหมือนเดิมครับอุ้ย
นู่นเหลียงแถวมาเลย กรุ๊ปทัวร์มาอีกแล้ว
ใจเย็นทีละคนทีละคนอีกทีละตัวทีละตัว เองเรียงคิวกันมาเลย เห็นปะมันโชบเลยนะ
อืมวิ่งเข้าใส่เลยอะ
ไม่เข้าใส่แล้วแต่ปลานิลมันไวกว่า
เออเอาโอ้โอ้อ๊บอ๊บอ๊บใช่ไม่ใช่
เนี่ย ปลานิลมันไวกว่า
นั่น เออ ดูทรงแล้ววันนี้เสมอกัน
เฮ้ยถ้าได้ตัวเดียวก็ชนะไง
ทางฝั่งนั้นยังไม่มีเสียงออกมาเลย
เฮ้ยรู้ หรือ หรือฝั่งนั้นว่าซื้อฝั่งนั้นได้แล้วแต่ว่ามันเงียบอ่ะพี่
เขาทิ้งต่อยแก
ฮะไม่ใช่ทับทิม ปานิน สวยงามถ้าพุ่งเข้าหน้าตัวเองขึ้นมานี่ฮานะปัน
ต่อยเขาเนี่ย เอ้า จริงเลย
เฮ้ยใส่ใส่ได้อยู่
ตัวนี้พกตัวนี้พก
คุยเรื่องขี้ปลาถึงจะกินนะเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่เว้ย เป็นปลานิลเหมือนเดิมครับวันนี้ทับทิมไม่กินเลยครับ
มิว ปันได้แปดตัวแล้ว
ปลานิลน่ะ
<laughs> ไม่มีทับทิมเลย
เราเนี่ยแหละ
วันนินดุจัด
เราเนี่ยแหละมีความหวังสุดแล้ว
จะปลาขึ้นมาเนี่ยอ้วนหมดเลยนะมิวเนาะ
ใช่
มันกินอะไรนะ
สาหร่ายค่ะแล้วก็มีปือเนี่ยมีสาหร่ายด้วยข้างล่าง
อืม อาหารจากธรรมชาติทั้งนั้นครับตรงนี้
ของโปรดมาเลย
ใช่ไม่ใช่อืม
หนูว่าใช่ เพราะมันเข้าหาเลย
อื้อหือนึกว่าใช่เลยนะ ตึง <laughs> ไปไว้วันหลังปลานิลมันเยอะจริงๆวันนี้
มันเดินเข้า
มองลงไปข้างล่างนะครับคือแบบดำๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย ใครสายปลานิลนะมาครับ ช่วงนี้กินจัด สรุปผลวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาของหมิวนะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาของปันนะครับ ไม่มีสีส้มเลยวันนี้
<laughs> มันเข้านะแต่ว่าปลานิลเข้าโฉบไวกว่า
เออ อันนี้เราใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ ยังไม่ถึงชั่วโมงเนาะ
ค่ะ ใช่
นี่ครับปลาเยอะขนาดนี้แล้วถ้า เอฟ ซี แบบโหมาทั้งวันนะ น่าจะเต็ม
เต็งกระชังแน่ค่ะ
อ่ะยังไงก็ฝากผลงานให้เกรจินามณีไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็สองร้อยไร่ลุงพลนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้กินจัดจริงๆ ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย